สวัสดีครับ พอดีมานวดเสร็จแล้วก็จะไปส่งกางเกงให้ลูกค้า ทีนี้ อารมณ์ดีขึ้นมากแล้วเพราะว่าร่างกายมัน ใช้งานหนักมาหลายวัน ก็สวัสดีครับสวัสดี เอาวิธีดูยีนอย่างง่ายเลยเพราะจะไปส่งให้เขาละ เอาแบบแชร์ได้ครับ วิธีดูยีนอย่างง่ายภายในเวลา5 นาทีดูเป็นเลย อารมณ์ดีขึ้นก็ทำให้ไว้ โอเค วิธีดูยีนอย่างง่ายภายใน 5 นาที วิธีดูรีวายภายใน 5 นาทีเลย ป้ายครับ มีคำว่า Made in USA ดูตรงนี้ก่อนนะครับป้าย ตรงนี้เป็นป้ายฉีกครับท่าน แชร์ได้เลยครับถ้าท่านเห็นว่าจะมีประโยชน์แบบนี้เราเรียกว่าป้ายฉีก มันจะมีรอยปรุไว้ นี่คือชื่อรุ่น 501 ตรงนี้ 32 สาย 32 ยาว 32 ตรงนี้เราสามารถฉีกออกได้ หรือว่าใครไม่อยากฉีกก็ไม่เป็นไรแชร์ได้ครับ ป้ายตรงนี้ เรารู้แล้วว่า 501 ตัว XX ไม่มีเป็น 501 ตัวดำโล่งๆ ผู้ชม 20 กว่าท่านแค่ Instruction Inside Garment แปลว่าวิธีดูแลเอาใจใส่ยีนตัวนี้ วิธีดูยีนคร่าวๆก็คือดูป้ายมันก่อน ป้ายมีความสวยงาม พอดี Wi-Fi ที่นี่มันแรงดี มาร้านนวด ทำให้ท่านดูว่าใครก็ดูเป็น พอดีโล่งโล่งแล้วเมื่อกี้มันนวดร่างกายเมื่อยมากอ่ะ เห็นคำว่า Made in USA นะครับ ตรงนี้ก็คือยีนตัวนี้ทำในอเมริกา ทีนี้วิธีดูขั้นต่อไป หลังจากเราดูป้ายแล้วเราเห็นคำนี้นะครับ Made in USA ของก๊อปเขาก็ทำเหมือนกัน แต่มันจะไม่สวยแบบนี้ มันจะไม่สวยไม่เงาไม่อะไรแบบนี้ ของก๊อปก็ทำแบบของจริงทุกอย่าง ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ากางเกงยีนตัวนั้นเป็นของแท้ ง่ายนิดเดียวครับ ดูความสวยงามของป้ายข้างนอก ดูละ ตอนนี้เราจำแล้วว่าไซส์32 คือขนาดเอว32 คือความยาว คำนี้ครับ Care Instruction Inside Garment มันจะมีป้ายอยู่ข้างใน เปิดโคนขาข้างซ้ายเลย โคนขาข้างซ้าย วิธีดูอย่างง่าย ใครดูก็เป็น แชร์ไปหา คนที่หัดดูยีนครั้งแรกเนี่ย ป้ายที่อยู่ข้างในแผ่นนี้ ในยีนแท้จะมีทุกตัว แต่ตัวนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นภาษาญี่ปุ่นทำไมเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะว่ายีนตัวนี้ถูกส่งไปขายที่อเมริกาแต่ไอตัวที่เป็นดอกจันตรงนี้มันคือ USA นี่ครับเป็นตัวดอกจันคำนี้เนี่ยผมจะดูนะเพราะว่า เป็นคำนี้แปลว่าทำในอเมริกาเนี่ยครับตัวนี้นะตัวนี้นะตัวดอกจันตัวเนี้ยตัวหน้าเนี่ยแปลว่า made in USA ทีนี้ ดูตรงไหน made in USA อยู่ข้างนอกก็ได้ เราดูข้างนี้เราอ่านไม่ออกไม่เป็นไร ตรงนี้เราเรียกว่า Red Bat Wing Logo แชร์ได้นะครับRed Bat Wing Logo พลิกข้างหลังมันครับพลิกข้างหลังเห็นไหมครับป้ายมันจะ32เมื่อกี้แล้วข้างนอก32 32ป้ายข้างในก็32 32ด้วยแล้วมันก็จะมีดิ้นสีเงินอยู่ข้างๆนะครับเนี่ยดิ้นสีเงินอยู่ข้างๆเนี่ย ฮะดิ้นนี้คือตัวเงาเงาแวบๆเนี่ยมันจะเป็นคำว่า Silver Lining ใครดูก็เป็น ภายในเวลา5นาทีดูเป็นเลย553ตรงนี้คือเลขกระดุมครับ06ตรงนี้คือเดือนครับเดือน6เดือน6มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเดือนมิถุนาเดือน6ปี2000ครับ002ตัวนี่คือปี2000ท่านแชร์ไปได้เลยส่วนเลขตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องเข้าใจก็ได้เลขตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจเลย ท่านแชร์ไปเป็น basic สุดผมจะพูดเรื่อง basic สุดเพราะตอนนี้นวดออกมาแล้วอารมณ์ดีมาก553คือเลขกระดุมครับเราก็มาดูที่กระดุมเม็ดบนมัน กระดุมเม็ดบนมันไหนนี่ไงครับ ยีนที่มีสกุลลุนชาติยีนที่มี เป็นของแท้ผลิต อย่างต่อ553นี่คือผลิตอเมริกาครับผลิตอเมริกาตรงไหน ก็ตรงนี้ไงครับตรงภาษาญี่ปุ่นตรงเนี้ยมันอ่านว่า made in USA made in USA นะตัวเนี้ย อ่านไม่ออกหรอกแต่คำนี้เคยแปลให้แล้วว่า made in USA แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้ครับ made in USA แล้วป้ายก็32 32 32ตรงนี้ต้อง32 32ข้างในด้วย ข้างในก็ต้อง32 32ด้วย รุ่น501ผลิตเมื่อเดือน6ปี2000แสดงว่าตัวดำเนี่ยผลิตปี2000ตัวดำเนี่ย คือสรุปง่ายๆก็คือดูเลขกระดุม เลขกระดุมบอกว่า553 553นะครับ53ก็จะมาตรงกับเลขตรงนี้ ไหนตรงไหนนะ จับคนเดียวนี่553ครับ ดูว่าในแคร์มีเลขอะไรก็ไปดูเลขกระดุมส่วนตัวนี้คือเลขเดือนและปี ส่วนนี้ขนาดเอวขนาดนี้ความยาวจบแค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลยครับวิธีดูง่ายมาก กางเกงตัวนี้ต้องไปส่งให้ลูกค้าแล้วเมื่อกี้นอนนวดอยู่เขาก็บอกว่า เขาเอาตัวนี้ราคาแค่ 1,900 บาทขายตามสภาพขายตามราคา ขายตามสภาพขายตามราคาแค่นั้นเองครับ เนี่ยลูกค้าเอาแล้วเขาบอกสั่งมาเมื่อคืน พอเอาแล้วก็คือ เนี่ยขายตามสภาพเป็น ปลายขา8 นิ้วเขาระบุมา เป็นยีนปี 2000 เดือน 6 ปี 2000 เป็นรุ่น 501 ง่ายมากครับง่ายมาก ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับสวัสดีครับ